กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการพัฒนาอาชีพครับกินง่ายขายคล่องผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุท คงเทศอยู่กับคุณสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับมาพัฒนาอาชีพนั่นก็หมายความว่าใครที่เคยมีอาชีพอยู่แล้วดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่เราจะนำเสนอหรืออาชีพของอื่นๆของท่านเองเนี่ยเราสามารถพัฒนาเพิ่มเติมได้หมดเลยเพียงแต่ว่าการพัฒนาเพิ่มเติมของเราเนี่ยมันทั้งพัฒนาตรงและพัฒนาอ้อม
อือฮึ
ถ้าพัฒนาตรงเนี่ยก็อย่างท่านที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารอยู่แล้วนะครับก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบ่งปันประสบการณ์กัน่
ค่ะ ใช
รายละเอียดต่างๆที่ท่านอาจจะไม่มีเรามีหรือบางรายละเอียดที่ท่านมีอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่มเติมรายละเอียดที่เราเพิ่มให้เนี่ยก็อาจจะทำให้เพิ่มมูลค่าได้
ค่ะอืม ค่ะ
แต่ท่านที่ไม่ได้มีอาชีพอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินเลยเนี่ยแต่กระบวนการวิธีการขั้นตอนต่างๆรายละเอียดต่างๆหรือแม้แต่วิธีคิดตรงนี้เนี่ยสามารถไปปรับกับอาชีพของท่านได้หมดเลย
อือฮึ
ฮะเพราะว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอาหารเนี่ยอย่างแรกเลยคือเรื่องของความละเอียดละออเรื่องการเลือกคัดสรรวัตถุดิบนะครับ
ใช่
และยังมีเรื่องของ ตัวลำดับขั้นตอน
อืม
ถ้าหากว่าลำดับขั้นตอนผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ได้ผลที่ต้องการซึ่งอันนี้สามารถจะไปปรับใช้กับอาชีพต่างๆของท่านได้เลยนะครับจะทำอะไรก็ต้องดูรายละเอียดทุกอย่างให้ครบถ้วนดูขั้นตอนให้มันเหมาะสม
อือฮึ ค่ะ
ท่านก็สามารถจะพัฒนาทุกๆอาชีพได้ทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เราสองคนต้องบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนว่าอันนี้เราเป็นการนำเสนอภูมิปัญญาของพ่อครัวแม่ครัวโบราณ <laughs> มาก่อนเราไม่ได้คิดเองนะ <laughs> พวกนี้นอกจากว่าในบางเมนูเนี่ยอาจารย์ซึ่งมีร้านอาหารเป็นของตนเองอยู่ก็อาจจะมีการปรับมีการปรุงแต่ไม่เปลี่ยน
ค่ะ ไม่เปลี่ยนค่ะ ยังคงของเดิม
นะครับ ใช่ฮะก็ปรับได้ปรุงได้คุณผู้ฟังก็เหมือนกันนะครับปรับได้ปรุงได้เพื่อการพัฒนาอาชีพนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่าเปลี่ยนเพราะถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆที่สุดแล้วเราจะลืม
รากเหง้าค่ะ
รากฐานของเราใช่ฮะพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยไม่ดีเลยพอรากไม่ดีนะครับไอ้ต้นที่สูงๆใหญ่ๆมันจะโค่น
ถูกต้องเลยค่ะ
เราก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับวันนี้เรามาพัฒนาอาชีพในส่วนของการกินง่ายขายคล่องก็ต้องเป็นอาหารนะครับซึ่งอาจารย์บอกว่าโอ้โหอาหารคาวบ่อยมากเลยอ่ะเราปรับกันบ้างดีกว่า
ค่ะ เปลี่ยน ใช่ค่ะ
<laughs> วันนี้ทำอะไรกินนะอาจารย์
วันนี้เรามาทำขนมกันดีกว่าค่ะ
นี่นะฮะ
อ่า
ขนมที่ว่านี่ต้องเป็นขนมหรูหรามากๆแน่ๆเลยอาจารย์นำเสนอทั้งที
อือหือ
มันคือขนม
กินตอนถังแตกอะ
ขนม
ขนมถังแตกค่ะ
ขนมถังแตกโอ้
แสดงว่าต้องกินตอนถังแตกใช่ไหมเพราะจริงๆแล้วคือมันเป็นขนมที่หนึ่งทำง่ายนะคะแล้วก็ต้นทุนก็ไม่สูงสำหรับคนที่มีรายได้น้อยก็สามารถที่จะรับประทานได้
ทำไมต้องชื่อเป็นอย่างเงี้ย ครับ ครับ อื
อืม
มครับก็คือ มัน เหมือนกับว่า เพียงให้มันมีรสชาติของความเป็นขนม
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้ววิธีคิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่จริงๆแล้ววิธีคิดเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะ
มีความซับซ้อนอยู่นะคะ
ใช่ครับใช่แล้วก็ความเป็นถังแตกที่ว่าเนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรูปลักษณ์หน้าตาของขนมเลยนะครับแต่อาจจะมีที่มาอย่างที่อาจารย์ว่าก็ได้ว่า
ใช่ค่ะ แม้แต่จริงๆว่าคืออะไรอะเคยมีคนเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ได้ยืนยันนะ
ครับ ครับ
บอกว่า ไอ้คำว่าถังแตกเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นขนมที่เดิมเนี่ยเคยทำ คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาผสมอะไรเขาผสมแป้งผสมอะไรผสมในถัง
อ๋อ
ผสมเขาใช้ถังเนี่ยนะคะโดยเฉพาะแป้งที่มีปริมาณเยอะๆและที่จะต้องมีการบ่มเนี่ย
ครับ
คือต้องมีการเก็บไว้เพื่อให้มัน ได้ขึ้นฟูทำนองอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลย
อ๋อ
แล้วกลายเป็นว่าขายดีจนกระทั่งถังแตกคือหมดเกลี้ยงไม่พออะไรอย่างเงี้ยื
อ
มัน
ม
ก็อันนี้ก็ไม่ได้ยืนยันเพียงแต่มีคนมาเล่าให้ฟังเฉย
<laughs> ครับครับโอเคเอาเป็นว่าไม่ว่าที่มามันจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ตามแต่เราจะเห็นว่ามันดูเหมือนกับว่าจะง่ายๆ
ๆใช่ค่ะ
ก็คือว่าแป้งกับน้ำตาล
ค่ะ
<laughs> ซึ่ง
คือขนมไทยเราเกือบทุกเมนูเลยนะคะแป้งน้ำตาลกะทิ
ครับ อ่า
ใช้สามอย่างเนี้ยแหละแต่มามี
ฮะ
ด้วยภูมิปัญญาน่ะมีการมาผสมผสานผสมอันนี้เปลี่ยนแป้งอันนี้เป็นแป้งอันนี้ผสมอันนี้ก่อนใส่อันนี้ทีหลังใส่อันนี้กลายเป็นเมนูขนมไทยเนี่ยเป็นร้อยเมนูกว่า 200เมนูอะ
ครับ อืม โอ้ ใช่ใช่ครับส่วนที่หลายคนบอกเอ้าขนมไทยไม่ใช่ไอ้พวกที่มันเป็นผสมไข่ให้มันสีสันเป็นแบบนั้นแล้วก็เป็นหวานๆทั้งหลายอะอันนั้นน่ะก็โบราณแต่ว่าไม่ใช่ของไทย
ไม่ใช่ของไทยค่ะโบราณที่เรารับอิทธิพลมา
ไม่ใช่ ใช่ ครับพวกอะไร ทองทั้งหลายเนี่ย
ใช่ค่ะทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
ไม่ใช่ อา อันนี้คือรับอิทธิพลมาจากต่างชาตินะครับถ้าเป็นของไทยแค่นี้เลยฮะแป้งน้ำตาลกะทิมะพร้าวมะพร้าวเลยเนี่ยแค่นี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แค่นี้แหละ
ทีนี้ตัวขนมถังแตกเนี่ยเราได้ยินชื่อกันมายาวนานตั้งแต่ ผมยังเด็กจนถึงปัจจุบันนี้ผ่านมา10กว่าปี
ค่ะ
<laughs> แล้วก็
<laughs>
ยังเห็นอยู่อ่ะอาจารย์
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะไปเห็นที่ตามงานวัด นะฮะ
ใช่
แสดงว่ามันได้รับความนิยมเสมอๆตัวผู้
กินง่าย
ฮะแล้วก็ตัวผู้ที่เขาผลิตเพื่อการขายเนี่ยเขาก็คงจะเห็นเหมือนกันแหละว่ามันลงทุนไม่เยอะ
ๆใช่ค่ะ
แต่ทีนี้คุยกับอาจารย์มาก่อนหน้าที่จะบันทึกรายการเนี่ยอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกรรมวิธีในการทำอยู่2ลักษณะก็คือลักษณะดั้งเดิม ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาต้องใช้ความพิถีพิถันมากหน่อยกับ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันซึ่งมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
แล้วทั้งสองแบบเนี้ยมันจะให้ความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตารสชาติกันแบบไหนยังไงต้องให้อาจารย์เล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นหน้าตาของขนมถังแตกที่เป็นแป้งนุ่มๆฟูๆ
ครับ
นะคะแล้วก็มีไส้มะพร้าว
ครับ
นะคะอันนี้ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับตามความชอบ
อ่า
นะคะแต่ในอดีตเนี่ย ขนมถังแตกที่ทำขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้มีเครื่ององค์ประกอบที่จะช่วยทำให้มันฟูเท่าเหมือนปัจจุบันนี้
อ่าครับ
เราจะใช้แป้งใช้วัตถุดิบที่มี เท่าที่มีอยู่มาทำให้มันเป็นตัวแป้ง
ครับ ครับ
ที่เป็นตัวฐานนะคะทีนี้ขออนุญาตเล่าอันที่เป็นปัจจุบันเพื่อจะ
ฮะ เดี๋ยว ผมขออนุญาตอาจารย์นิดนึงก่อนเผื่อว่าเพราะว่าพอเราเอาประสบการณ์ของเราเราจะเหมือนกับว่าเรารู้จักขนมถังแตกเป็นอย่างดีใช่ไหมแต่เผื่อคุณผู้ฟังที่อาจจะ ไม่ยังงงอยู่เลยขนมถังแตกหน้าตาเป็นยังไงมันเป็นเหมือน ผมขออนุญาตอธิบายแบบสมัยใหม่นี้เหมือนแพนเค้กเหมื
ค่ะ อ่ะ
อนขนมเบื้อง ก็คือว่าเป็น
อ่ะ เป็นแป้งฐานเป็นแป้ง
ละเลงแป้งเป็นให้มันกลมๆบางแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็แซะข้างหนึ่งเนี่ยมาพับครึ่ง
ค่ะ พับ ค่ะ
ประกบเข้าไปมันก็จะออกมาเป็นวงกลมพับครึ่ง
ค่ะ
แบบเนี้ยแล้วก็มีไส้ข้างในแต่ส่วนลักษณะเนื้อแป้งอะไรต่างๆอาจารย์กำลังจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัวเนื้อแป้งเนี่ยเอาของปัจจุบันก่อนแล้วกันนะคะในปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้แป้งข้าวเจ้า
ครับ ครับ
ผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์
ครับ
นะคะ
ครับ
โดยใช้แป้งข้าวเจ้า500กรัมแป้งสาลีอเนกประสงค์
ครับ
175-200 กรัมนะคะใช้กะทิ
ครับ
100-250 ml
ครับ
น้ำตาลทรายขาว200กรัม
ครับ
ไข่ไก่2ฟอง
อืม
น้ำเปล่า
ครับ
500 ml
ครับ
จากนั้นก็จะเป็นพวกที่ช่วยตัวเสริมนะคะอย่างเช่นเกลือใส่ไปนิดนึง
ครับ ครับ
กลิ่นวานิลา1ช้อนชา
ครับ
เพื่อที่จะดับเมื่อกี้เรามีไข่ด้วยไง
อืม
จะได้กลับดับกลิ่นคาวของไข่
ดับคาว ครับ
นะคะตัวที่ช่วยให้ฟูคือยีสต์แห้ง
ครับ
แล้วก็ผงฟู
อืม
ยีสต์แห้งสัก1ช้อนชา
ครับ
1-2 แล้วแต่นะคะ
ครับ
ผงฟูเนี่ยก็สัก1ช้อนโต๊ะ
ครับ อันนี้คือสำหรับปัจจุบันที่จะทำแป้งเพื่อจะมาทำตัวขนมถังแตกเนี่ยเป็นแบบนี้ซึ่งจะเห็นว่า
ตัวแป้งสำหรับปัจจุบัน
พออาจารย์ใช้คำว่าปัจจุบันแล้วก็ วัตถุดิบต่างๆที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคุ้นเราชินเรารู้จักกันทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นของณปัจจุบันจริงๆเพราะว่าสมัยโบราณคงไม่มียีสต์ไม่มีผงฟูอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นวานิลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่า ไม่ใช่
<laughs> ใช่ทีนี้ถ้าเป็นของดั้งเดิมล่ะอาจารย์
คือของดั้งเดิมในอดีตเนี่ย เราจะก็ใช้แป้งข้าวเจ้าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แป้งข้าวเจ้าเนี่ยก็จะใช้วิธีการโม่เอง
ก็คือเป็นแป้งทำเอง
แป้งทำเอง
มันไม่ใช่แป้งแห้งเหมือนปัจจุบันนี้
ค่ะเพราะปัจจุแป้งแห้งยังไม่มี
ครับ ยังไม่มีแป้งโม่เองที่ว่านี้ต้องทำยังไงอาจารย์ยากไหมฮะ
ค่ะ ก็ใช้เราหนึ่งคือต้องมีโม่
ครับ
ที่ใช้สำหรับโม่หินสำหรับโม่แป้งนะคะ
โม่หิน ครับ
เราก็ใช้ข้าวสารเนี่ยแหละซาวน้ำให้สะอาดแช่น้ำทิ้งเอาไว้อย่างน้อยสัก6 ชั่วโมง
ฮะพอให้มันนุ่มลงหน่อยนึง
นะคะ ค่ะแล้วก็เอามาลงโม่
ครับ ก็คือต้องตักตัวข้าวสารเนี่ยขึ้นมา
ข้าวกับน้ำนิดนึงแล้วก็โม่
ครับ กรอกลงไปในรูของตัว
โม่ค่ะ
โม่แล้วก็หมุนมันก็จะเกิดการบดข้างล่างข้างในมันแล้วก็จะไหลออกมาเป็นน้ำแป้ง
ค่ะ ค่ะ น้ำแป้งข้นๆนะคะ
ฮะใช่
ซึ่งตัวน้ำแป้งข้นๆเนี่ยมันก็จะมีส่วนประกอบของแป้งและน้ำ
ใช่
เราก็ต้องเอามาใส่ถุงผ้า
ครับ
เป็นถุงผ้าดิบสมัยก่อนนะคะแล้วก็
ฮะเป็นผ้าขาวฮะ
มัดให้เรียบร้อยแล้วก็เอายกโม่ แล้วก็ทับให้แห้ง
ก็คือต้องเอาอะไรที่มันหนักๆเนี่ย
ของหนักๆอะค่ะ
มาทับลงบนไอ้ตัวแป้งที่มีน้ำนี้อยู่แล้วก็ทิ้งเอาไว้เนี่ยเพื่อให้น้ำมันซึมออกมาจากผ้านะครับเหมือนกับการกรองเพียงแต่ว่านี่เป็นการกรองที่ละเอียดมาก
ค่ะ ค่ะ
น้ำที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็น ทิ้งตัวแป้งที่ถูกผสมเอาไว้
ค่ะเหลือแต่ตัวเนื้อแป้ง
ใน ผ้า ใน
ในถุงผ้าเราก็กลายจะเป็นแป้งที่มีความชื้น
ถุงผ้า ก็คือตัวแป้งนี่แหละที่จะเอามาทำเอามาใช้นะครับ
ค่ะ มันก็เท่ากับว่าเอาแป้งแห้งเนี่ยมาผสมน้ำเอาไว้ข้นๆนะคะ
อ่าถ้าเป็นสมัยนี้คือแป้งแห้งผสมน้ำแต่เป็นสมัยก่อนเนี่ยคือเอาข้าวสารที่แช่น้ำเอามาโม่แล้วก็เอาน้ำออกเพราะฉะนั้นกรรมวิธีเนี่ยมันก็จะละเอียดละออลำบากยุ่งยากใช้เวลาแล้วก็ใช้แรง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
พอสมควร
ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ก็อาจจะหายากหน่อยนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าใครมีทุนทรัพย์
อ่าใช่ ครับ ครับ
ก็อาจจะมีตัววัตถุดิบถ้าอยากจะลองทำแบบนี้
แบบ
ก็จะมีเครื่องที่เป็นเครื่องกรองเครื่องสำหรับโม่แป้งอัตโนมัติ
โบราณ เครื่องโม่ฮะ ครับ
มันเป็นเหมือนทรงกรวยนะคะ
ครับ
เอาข้าวที่แช่น้ำแล้วเนี่ยใส่ลงไปใส่น้ำลงไปหน่อยเขาจะมีปริมาณบอก
ครับ ครับ
เขาก็โม่ออกมาให้เสร็จเรียบร้อย
คือกดปุ่มปุ๊บมันก็โม่ให้แล้วก็ได้ออกมาเป็นแป้งที่ว่านี้ซึ่งไอ้แป้งที่ว่านี้ก็ยังเป็นแป้งชื้นอยู่ดี
เรียบร้อย ค่ะ ใช่ค่ะ
มันจะแยกน้ำให้ด้วย
ไม่แยกค่ะเราต้องแยกเองอีก
ไม่แยกแล้วฮะ มาแยกเองก็คือต้องมาทับอีก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็ได้แป้งเนี่ยมาซึ่งอันเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกของปัจจุบันเนี่ยคือแป้งเนี่ยต้องไปใส่ยีสต์ไปใส่อะไรต่างๆนานาแล้วหรือยังหรือว่าบอกแต่
บอกไปแล้วค่ะบอกไปแล้วว่าเราจะต้องมีส่วนประกอบทั้งหลาย
ฮะ อ่ะ
แต่กระบวนการทำเอางี้แล้วกันนะคะ
อ๋อยังไม่มีกระบวนการทำ
ในกระบวนการทำเนี่ยเราก็เริ่มต้นเนี่ยเอาของแห้งทั้งหลายเนี่ยคลุกคนให้เข้ากัน
คลุก ครับ
แล้วก็เติมด้วยน้ำ
ครับ
ด้วยความมันเป็นแห้งใช่ไหมคะ
อันนี้คือปัจจุบัน
ปัจจุบันค่ะ
ครับ
ก็เติมด้วยน้ำส่วนที่เป็นของเหลวนะคะ
ครับ
แล้วก็ใส่ไข่เอาไข่มาตีเหมือนกับทำไข่เจียวเนี่ยค่ะให้มันเข้ากันระหว่างไข่ขาวไข่แดงไข่ขาวไข่แดงแล้วค่อยเอาลงไปผสม
ครับ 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 ครับ
และจากคนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยก็เติมกะทิ
ครับ
เติมกะทิก็คนให้เข้ากันดีแล้วก็พักเอาไว้ 3 ชั่วโมง
ครับ ครับ การพักไว้3ชั่วโมงนี้ก็เพื่อ
เพื่อให้ อันที่หนึ่งเรามีทั้งยีสต์ทั้งผงฟูเพื่อให้สองตัวนี้ทำงาน
ครับ ครับ
มันจะได้เพิ่มฟองอากาศเข้าไปข้างในเนื้อแป้งประเด็นที่สองคือแป้งเราเป็นแป้งแห้ง
ครับ ครับ
พอเป็นแป้งแห้งปั๊บเนี่ยเราก็จะต้องทำให้มันดูดน้ำซึมน้ำเข้าไปให้มากที่สุด
อืมให้เวลา
จะทำให้มีความนุ่ม
ครับ
นะคะ
ซึ่งในกระบวนการนี้ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง
ค่ะ อย่างน้อย3ชั่วโมง
ในขณะที่ถ้าหากว่าเป็นแป้งดั้งเดิมแป้งชื้นของเราครับ
คือแป้งชื้นของเราก็คือเหมือนกับว่าแป้งเราเนี่ยได้ อุ้มน้ำไปแล้ว
ครับ
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยมันก็ได้มีผงฟูมียีสต์แห้ง
ไม่มี
ค่ะ ความฟูความนุ่มเนี่ยเกิดจากการใช้กะทิแล้วก็ใช้ไข่
อืม
กระบวนการก็ทำเหมือนกันนี่แหละค่ะ
ครับ
คือเนี่ยความที่มันเป็นแป้งชื้นเนี่ยนะคะ
ครับ
เราก็เอา ดูซิว่ามันชื้นมากชื้นน้อย
ครับ
ถ้ามันยังชื้นน้อยเราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปหรือเอาแป้งที่กรองน้ำออกนิดเดียว
ครับ ครับ
แล้วก็รีบเอามาใช้
ครับ
นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป
ครับ
แล้วก็ใส่กะทิลงไป
ครับ
นะคะ พอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บเราก็สามารถที่จะเอา ใส่ อาจจะเติมเกลือลงไปนิดนึง แล้วก็น้ำตาลทรายหน่อยนะคะ
ครับ
แล้วก็เอามาใช้ได้เลย
นวดให้มันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันซึ่งอันเนี้ย
แล้วก็เอามาใช้ได้เลย
ไม่ต้องพักแล้ว
ยังไม่ต้องพักไม่ต้องพักค่ะ
ใช้ได้เลยแต่ถ้าหากว่าเป็นอันปัจจุบันเนี่ยต้องพักไว้เพื่อให้เกิดกระบวนการทำงานทางเคมีเกิดขึ้นจนกระทั่งเขาฟูเขาอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้พอทำเสร็จแล้ว texture ที่ได้เมื่อสำเร็จมันก็แตกต่างกัน
ครับ
เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่ได้ฟูเท่ากับที่เราใช้ยีสต์
คือตัวเก่าไม่เท่าตัวใหม่
ใช่ค่ะ ตัวเก่าเนี่ยไม่เท่าตัวใหม่ตัวเก่าเนี่ยจะมีความบางกรอบมากกว่า
ฮะ ครับ ครับ ครับ
ตัวใหม่จะมีความนุ่มฟูมากกว่า
ซึ่งอันนี้ก็คงไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเพราะว่ามันเป็นไปตามยุคสมัยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ความชอบด้วยอ่ะ
คือ คนเก่าที่เคยทำแบบนั้นและเคยกินถึงปัจจุบันนี้คงกินไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> คือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะแล้วก็คนใหม่เนี่ยที่เกิดมาก็รู้จักแต่แบบของนุ่มๆของหอมฟูก็คงจะชินกับรสชาติที่ดูเป็นสากลมากขึ้นอันนี้ไปซะแล้วมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะฮะ
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วพัฒนาการจากตัวเก่าเนี่ยมีพัฒนาการมานะคะพัฒนาการมาเป็นตัวใหม่
ครับ
จากตัวเก่าที่ใช้แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวก็มีการเอาแป้งสาลีเอามาผสม
ครับ ครับ ครับ
หลังจากที่พอละลายน้ำก่อนที่จะใส่ไข่
ครับ
มีการตวงแป้งสาลีไปผสมเพื่อให้มีความนุ่มมากขึ้นเพราะแป้งข้าวเจ้าจะมีความกระด้างมากกว่า
ครับ อืม ใช่ครับ
แต่ถึงแม้ว่าจะมีความกระด้าง เมื่อแป้งข้าวเจ้าจะพบกับน้ำตาลเนี่ย มันก็จะทำให้มีความนุ่มขึ้นระดับหนึ่ง
ครับ
และยิ่งใส่กะทิเข้าไป
ครับ
นะคะ ก็ พัฒนาการจากแป้งข้าวเจ้าที่โม่อย่างเดียว ก็มีการเติมเอา แป้งสาลีเข้าไปผสม
ครับ
นะคะมันก็จะเพิ่มความนุ่ม
ครับ อืม
<coughs> พอมีแป้งสาลีเข้าไปผสม ก็อยากจะให้มีความนุ่มฟูมากขึ้น ก็เริ่มเผงฟู
อืม
แล้วก็เติมยีสต์จนกระทั่งกลายมาเป็นสูตรปัจจุบันจริงๆแล้วฐานมันก็มาจากของดั้งเดิมของเราเนี่ยแหละนะ
ครับ ฮะ ดั้งเดิมนั่นเองใช่ครับทีนี้พอเราได้แป้งแล้วนะครับอาจารย์เราไอตัวไส้ข้างในอะครับไส้ข้างในจะมีอะไรบ้างครับ
ไส้ข้างในเนี่ยดั้งเดิมเราเลยคือใช้มะพร้าวทึนทึก
ครับ
หรือมะพร้าวอ่อนที่แก่
ครับ
หรือมะพร้าวแก่ที่ยังไม่แก่เต็มที่
อ่า
คือมะพร้าวทึนทึกเนี่ยแหละ
มะพร้าวแก่ที่อ่อนเป็นมะพร้าวทุนทึกแต่ถ้าหากว่าเป็นมะพร้าวอ่อนที่แก่ก็คือว่าเกือบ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 จะ
เกือบจะเป็นมะพร้าวแก่ละ
แบบ <laughs>
แต่ด้วยความที่มันเป็นสายพันธุ์มะพร้าวอ่อนเนื้อมันก็จะไม่หนามาก
อาครับครับเพราะฉะนั้นคือเราต้องการให้เป็นตัวเนื้อมะพร้าวจริงที่มีอุ้มความชุ่มฉ่ำของกะทินะครับแล้วก็เอามาขูด
ใช่ค่ะขูดด้วยมือแมว ที่เป็น
ก็ มันก็จะเป็นด้ามไม้
ที่ขูด สมัยปัจจุบันนี้มันจะมีไอ้ที่ขูดเส้นนะคะ
ฮะใช่
แบบนั้นแหละ
หน้าตาของตัว ตรงหัวขูดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับฝาเบียร์
ค่ะ
แต่ว่ามันจะโปร่งก็คือว่ามันจะไม่ได้มีลักษณะความเป็นฝา
ค่ะ
นะครับมันจะมองทะลุ
ค่ะ
ก็ขูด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 มานะครับอันนี้คือตัวมะพร้าวแล้วก็
ตัวมะพร้าวแล้วก็มีน้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
แล้วก็จะมีงาขาวและก็งาดำใช้ทั้งสองอย่างเลยค่ะเพื่อที่ว่ามันจะให้เห็นมีสีที่แตกต่างนะคะ
คั่ว ครับ ครับ
แล้วก็เอาไปคั่ว
ครับ
ให้สุก
ครับ
เวลาคั่วเราคั่วผสมกันไม่ได้เลยเพราะว่าเวลา
ครับ
งาขาวเวลาสุกเหลืองเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่างาดำ
ซึ่งตอนที่งาขาวสุกเหลืองงาดำก็สุกด้วยแต่มัน
ใช่ค่ะ
มองไม่เห็นเราก็ใช้วิธีดูงาขาวเอา
ค่ะเพราะมัน ค่ะ
ครับ
พอเสร็จสุกเรียบร้อยเราก็เอามาบ
ครับ
ดเล็กน้อยเพื่อให้มันมีให้มัน น้ำมันหอมระเหยมันออกมันจะมีความหอม
บุ บุบ บุบพอแตกนะครับไม่ได้ตำละเอียด
ค่ะ
นะครับอ้าวล่ะทีนี้
ค่ะ อันนี้คือเป็นส่วนหน้านะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังจะไปทำขาย
อาจารย์ครับเดี๋ยวก่อนฮะก่อนจะไปทำขายหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นขนมได้ยังไงคือเราทำเอาแป้งมาทำยังไงครับ
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่า
เอาเราบอกไส้ให้เสร็จก่อน
อ่าครับ
ตัวมะพร้าวเนี่ยนะคะถ้าสมมุติคุณผู้ฟังจะไปทำขายหลังจากที่เราขูดมาแล้วเนี่ยแนะนำให้เอาไปนึ่ง
อืม
เพื่อที่จะได้ยืดอายุของการเก็บรักษา
ครับ ครับ
ถ้าไม่นึ่งเนี่ยตัวมะพร้าวสดเนี่ยมันจะเสียค่อนข้างเร็ว
ใช่ครับ
เสียเร็วมาก
มีกลิ่นด้วย ครับ
อันนี้เราก็เตรียมไว้ละ
ครับ
มะพร้าวนะคะงา
ครับ น้ำตาลงา
น้ำตาลอันนี้คือเสียไส้เอาละค่ะพอเราได้ไส้เรียบร้อยแล้วก็ลงมือทำตัวเราก็เตรียมเรื่องของการทำแป้ง
ครับ ครับ
สมัยก่อนนี้ขนมถังแตกเนี่ยจะมีเตา
ครับ
ที่เป็นเตา ก้นแบนแล้วก็มีขอบตรง
แบน ขอบใช่ครับ
มีขอบขึ้นมานะคะเราก็จะตักไอ้แป้งเนี่ยเทไปตามริมขอบ
ครับ ครับ
เพื่อให้มัน
เกาะขอบก่อน
ขึ้นมาเกาะ แล้วมันก็จะค่อยๆไหลไปตรงกลาง
ฮะ ครับ
ปิดฝา
ครับ
อบความร้อนใช้เวลาประมาณสัก 2 นาทีน่าจะใช้สัก2
ครับ
นาที
ครับ
มันก็จะ
แป้งจะสุก
สุกแล้วก็เราจะเห็นเลยนะคะขอบเหลือง
ครับ ครับ
และตรงกลางมันก็จะฟูขึ้นมา
อา ฮะ
จากนั้นเราก็เอามะพร้าวใส่
ครับ
ตามชอบเลยค่ะใส่มากใส่น้อยได้
ครับ ครับ
โรยน้ำตาลโรยงา
ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยก็จะแซะ
ขอบ
ครึ่งหนึ่ง
รอบๆฮะแล้ว
แซะจริงๆขอบต้องแซะทั้งหมด
ครับ
แล้วก็เอามาพับครึ่งค่ะ
พับครึ่งนะครับมันก็ หาเพิ่งครึ่งวงกลม ก็
แล้วก็ ยกขึ้นมา
ครับ
ได้เลย
นี่คือเสร็จแล้วหนึ่งชิ้น
นี่คือเสร็จแล้ว
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทำเหมือนกันทั้งแป้งเก่าแป้งใหม่
ใช่ค่ะวิธีการเดียวกัน
กระบวนการเป็นแบบนี้นะฮะจึงได้บอกว่าขนมถังแตกคือมีแป้งมีน้ำตาลมีมะพร้าวมีงาจบแค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ
ค่ะ แต่เพื่อเพิ่มมูลค่าในการขาย
ครับ
เราสามารถที่จะเปลี่ยนไส้เป็นอย่างอื่นได้
ไส้ตรงกลางที่บอกเป็น
เป็นมะพร้าวอะค่ะ
มะพร้าว ฮะ
และอาจจะเป็น มัน
มันม่วง
ฟักทองมันม่วงเผือก
ฟักทอง อ่า ครับ
มันเทศธรรมดานี่ก็ได้
ซึ่งพวกนี้ต้องทำสุกก่อน
ต้องทำสุกก่อนค่ะ
ครับ
หั่นให้เป็นเต๋าเล็กๆแล้วก็เอาไปนึ่ง
อ่าครับ
ให้สุกหรือแม้กระทั่งฝอยทอง
ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะมีรสสัมผัสต่างเนื้อสัมผัสและรสชาติที่แตกต่างกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับเผือกก็เป็นรสชาติหนึ่งมันก็เป็นรสชาติหนึ่งฝอยทองยิ่งเป็นรสอีกรสชาติ
อีกแบบหนึ่งเลย
แต่ถ้าใส่ฝอยทองไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วมั้ง
ไม่ใส่ค่ะ
<laughs> ครับ
คืออย่างนี้ค่ะ ใน พวกถ้าเป็นพวก พืชที่เป็นหัวข้าวโพดอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ ครับ
ให้แนะนำให้เอาไปนึ่งให้สุกก่อน
ครับ
นึ่งให้สุกทีนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วค่ะ
อ่า
ถ้าเราจะทำขายคุณลูกค้าอยากจะได้ไส้ประเภทไหนคะ
ให้เลือกเลยนะครับติ๊กมาเลยว่าอยากได้อะไร
ค่ะ อ่า
ฮะ
เป็นไส้ผสมก็ได้
อ่าครับ
นะคะ มันจะมีไส้ผสมทั้ง เราจะใช้เป็นเบสคือมะพร้าว
ครับ
เอามะพร้าวโรยไปก่อนนิดนึงนะคะจากนั้นก็เติมข้าวโพด
ครับ อ่า
เติมหรือเติมเผือกเติมฟักทองหรือเติมอะไร
ฮะ ครับ ลูกกงลูกเกดอะไรก็ว่าไปนะฮะ
อยากได้อะไรแล้วก็ โรยด้วยงา
ครับ
พับครึ่ง
ปุ๊บ
เสิร์ฟ
อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าด้วยนะครับช่วยเพิ่มทางเลือกด้วยนะครับและน่าจะทำให้ขายคล่องมากยิ่งขึ้นวันนี้คงต้องให้คุณผู้ฟังฟังเอาความเข้าใจแล้วก็ลองไปทำดูเพราะว่าเวลาหมดแล้ว
ค่ะ
<laughs> นะครับแต่ว่าจากที่ว่ามาก็จะเห็นนะครับว่ากระบวนการอะไรต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการคิดต่อยอดของเราด้วยนะครับแต่ว่ายังคงพื้นฐานดั้งเดิมของมันอยู่นะฮะก็หวังว่าจะทำแล้วประสบความสำเร็จกันทุกๆท่านนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์
ค่ะ ค่ะ
จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศลากันแล้วครับสำหรับพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องวันนี้กับเมนูถังแตกนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ